การหา เอ บี นะครับ ก็ดูที่เส้นจำนวนแรกนะครับ ให้น้องๆหาให้ได้ก่อนครับว่าเส้นจำนวนนะครับเขาแบ่งช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะพี่หมูก็จะหาโดยการเอาจำนวนครับจำนวนช่องนะจาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบสอง นะครับอ่ะสมมุตินะ จาก ยี่สิบ ไป ยี่สิบสอง นะครับ สิ่งที่น้องสังเกตมีกี่ช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมครับอ่าใน แปด ช่องเล็กๆนี้นะครับ มันเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ ไปเป็น ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ คือเพิ่มขึ้นแค่ สอง หน่วยถูกต้องไหมครับ อ่าเพิ่มขึ้น สอง หน่วยถูกต้องไหม สอง หน่วยในกี่ช่องครับ ใน แปด ช่องนะครับ ดังนั้นนะครับ เส้นจำนวนแรกอ่าพี่หมูเขียนนะครับ เส้นจำนวนแรกนะครับ จะตกช่องละ สองส่วนแปด คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสี่ นะครับอ่าพี่หมูขอลบนะ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เส้นจำนวนแรกนะครับ จะเพิ่มขึ้นช่องละ หนึ่งส่วนสี่ ส่วนเส้น จำนวน ที่ สอง นะครับ จะตกช่องละ
สามารถดูคลิปเต็มต่อได้ที่ช่อง TikTok FindUsTutor นะครับ